สวัสดีครับ มาพบกับต้อมพาชมอีกเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้ที่เห็น เรียงอยู่ด้านหน้านี้ก็จะเป็น ชุดกล้องวงจรปิดนะครับ ซึ่งจะใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ครับ สาเหตุที่ว่า จะมาประกอบชุดนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่า ที่โคกหนองนานะครับ ที่เราขุดสระเลี้ยงปลาไว้ก็จะมี คนมาขโมยปลาตอนกลางคืน เพราะว่าตอนกลางคืนนี้ ตอนนี้ยังไม่มีใครอยู่ครับ ก็จะมี เป็นบางวันบ้างที่ว่าพ่อจะไปนอนที่ ที่ที่นาบ้าง คราวนี้มันก็มีร่องรอยคนมาขโมยปลา ผมก็เลย หาวิธีว่าเอ๊ะจะทำยังไงดี เพื่อที่จะติดกล้องวงจรปิด ซึ่งไฟฟ้าเรา ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ก็หลายๆที่ผมว่าต้องเป็นเหมือนกันนะครับแถวสระแถวอะไรเนี่ย ไฟฟ้าอะไรเนี่ยมันจะเข้าไม่ถึง ก็เลย ไปได้ไอเดียมาเราติดกล้องวงจรปิดดีกว่า การติดกล้องวงจรปิดเนี่ยผมก็ไป search ดูราคากล้องที่ว่าแบบเป็นแผงโซลาร์เซลล์เลยเนี่ย มันก็ ราคาค่อนข้างจะสูง มีตั้งแต่ สี่พัน กว่าบาทไปถึงหมื่นกว่าบาทนะครับ อันนี้เป็นแบบใช้ซิมโทรศัพท์นะครับ ซึ่งใช้แผงโซลาร์เซลล์ เป็นเป็นเซตในตัว แต่คราวนี้ผมจะมาประกอบเองอ่าหลักๆเดี๋ยวอ่าอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ กล้องวงจรปิดนะครับ อันนี้เป็นแบบกันฝนนะครับ ใช้ซิมโทรศัพท์ สี่จี นะครับ ครับ แต่ตัวนี้จะเป็นใช้ไฟ ไฟบ้านนะครับ ไฟ เอ ซี นะครับ ตัวนี้ ครับ ผมก็ จะมาประกอบเพื่อ ประกอบโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อที่จะไปใช้ ที่ ริมริมสระนะครับ ก็ไปได้ อุปกรณ์ก็จะมีเนี่ยครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ขนาด ยี่สิบ วัตต์ อ่า เดิมทีอ่ะตอนแรกผมซื้อมาแผงหนึ่ง ยี่สิบ วัตต์นี้กำลังจ่ายไฟนี้อยู่ที่ สิบแปด โวลต์นะครับ ไอแรงดัน ส่วนแอมป์นี้ อ่าอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง แอมป์นะครับ ซึ่งแบต แบตเตอรี่นี่ครับจุได้ แปด แอมป์ถ้าวันหนึ่งอ่ะชาร์จนับไปสักประมาณ ห้า ชั่วโมงช่วงแดดจัดๆนะครับ ก็น่าจะไม่เพียงพอ น่าจะได้อยู่ประมาณสัก อ่าหก แอมป์ หก แอมป์ ซึ่งอันนี้บรรจุได้ แปด แอมป์ บวกกับกล้องกับ Inverter ที่เราใช้งานอยู่ น่าจะไม่เพียงพอ ผมก็เลย ใช้สั่งมาเพิ่มอีกแผงนึงครับ ก็เป็นสองแผง อ่า อันนี้ก็เป็นขนาด ยี่สิบ วัตต์ สองแผงนะครับ ครับ อ่า เดี๋ยวจะมาสรุปอุปกรณ์มีอะไรบ้าง อันดับหนึ่งเนี่ย แผงโซลาร์เซลล์ครับ แผงโซลาร์เซลล์มาสองแผง แล้วก็ตัวนี้เป็น ตัวไอ้ control charger ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ต่อจากแผงโซล่าเซลล์นะครับ เพื่อที่จะชาร์จเข้ากับแบตเตอรี่นะครับ ส่วนตัวที่สามนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ตัวนี้ขนาด แปด แอมป์ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายอันนี้ก็จะเป็น <coughs> Inverter นะครับ ตัวแปลงไฟจาก แบตเตอรี่เป็นเป็นไฟบ้านนะครับ สองร้อย สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แต่เขาบอกว่า อืม กำลังวัตต์ ใช้ได้ถึง สี่พัน วัตต์ อันนี้ผมไปไปลองใช้ดูแล้วนะครับ ถ้าผมว่าไม่น่าถึง สี่พัน วัตต์นะครับ น่าจะอยู่ประมาณสัก สามร้อย วัตต์น่าจะได้นะครับ เพราะว่าใช้กับพวกพัดลมนี้ใช้ไปได้สัก ระยะหนึ่งครับ มันก็ ตัด แสดงว่า น่าจะใช้กับกล้องวงจรปิดตัวนี้ได้ครับ เพราะตัวนี้ รู้สึกจะใช้ กระแส กระแสตัวของมันเองครับ สิบสอง โวลต์ แต่คราวนี้เนื่องจากไอหัวหัวอะแดปเตอร์ของมันเนี่ย เป็นแบบแจ็คเสียบ อ่าแปลงไฟมาจาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ผมก็เลยต้อง ต้องใช้ Inverter ตัวนี้นะครับ อันนี้ระบบโซลาร์เซลล์นี้ผมก็ ครั้งแรกนะครับที่จะมาไอประกอบ เพราะ ผมก็ดูจาก YouTube ที่พี่ๆเขาแบบ รีวิวการสอนการประกอบอะไรเหมือนกันครับ ถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียดเล็กๆก็เข้าไปศึกษา ตามรีวิวของพี่ๆเพื่อนๆที่เขารีวิวไว้นะครับ ครับ เดี๋ยว วันนี้ผมจะเริ่มประกอบแล้วก็จะไปติดตั้งที่โคกหนองนา ก็ เดี๋ยวมาตามผลกันว่ามันจะใช้ได้ ใช้ได้จริงไหม เดี๋ยวจะเริ่มประกอบกันนะครับ ครับ ตอนแรกก็ ก็จะมาจัดหน่อยนะครับว่าไอ ตัว ในแผงของเราเนี่ยจะเอาอะไรไว้ตรงไหนนะครับ ผมก็วางพอคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ยึดแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ จะใช้ cable tie ยึดนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ ครับยึดแบตเตอรี่ก็จะประมาณนี้ครับ ใช้ cable tie รัดสามตัวนะครับ นี้ไม่โยกนะครับ ครับ ตัวนี้ ส่วน Inverter นะครับ ผมก็จะ หยอดกาวร้อนดีกว่านะครับ เพราะว่า รูยึดมันไม่ไม่มีมาให้นะครับ แล้วเจ้าตัวเขาเองก็น้ำหนักไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แผงของเรา ก็จะอยู่ทรงนี้เมื่อกี้นี้ผมผิดพลาดนิดหน่อยครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะเอาเบรกเกอร์ไว้ ไว้ด้านบนนะครับ แต่คราวนี้ เนื่องด้วย ถ้าเกิดเบรกเกอร์ด้านบนนี้ อันนี้ผมสลับหน้าหมดแล้วครับ หันตัว control charger ลงมานี้ ตอนแรกหันตัว control charger มาอย่างนี้ปุ๊บ อ่า ไอตัว Inverter มันจะต้องกลับหัวด้วย พอกลับหัวปุ๊บ มันจะกลายเป็นตัวเลขจอแสดงผลนี้กลับหัว ผมก็เลยเปลี่ยนแผน ก็สลับ ให้เป็นแนวนี้ทั้งหมดเลยครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเดินสายไฟอีกทีนะครับ ครับ เดี๋ยว ก็จะมาดูไอชุด อ่า control โซล่าเซลล์นะครับ ที่ผมประกอบไปว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับ ก็จะมีครับ อ่า ตัว solar charger นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่แล้วเบรกเกอร์นี้ผมจะใส่ไว้สามตัวนะครับ อันนี้จะเป็นของแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็อันนี้เป็นของแบตเตอรี่ อันนี้เป็นไฟ อ่า ไฟ Inverter นะครับ ที่แปลงเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น Inverter แล้วก็ ไอตัวนี้นะครับ ผมก็จะ ต่อไอ ขั้วไฟนะครับ เอาไว้ ใช้สำหรับไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ครับ ส่วนไอ้พวกเนี้ย ผมก็จะเขียน ตัวหนังสือไว้ กันกันลืมนะครับ เพราะว่าเวลาพ่อกับแม่ใช้ก็จะจะได้รู้ว่าเบรกเกอร์ตัวไหนเป็นของอะไรนะครับ ครับ มาดูที่ไอตัว <coughs> control charger นะครับ หรือตัว solar charger นะครับ ก็จะมีอ่า ปลั๊กไฟนะครับ ไอไอขั้วไฟขั้วขั้วลบขั้วบวกจะมีอยู่สามจุดนะครับ จุดแรกนี้ก็จะเป็นของอ่าโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีต่อ ต่อเข้ามาจากโซลาร์เซลล์นะครับ มาตัว solar charger นะครับ ก็จะมีขั้วลบขั้วบวก ส่วนไอช่องกลางสองจุดนี้ครับ จะเป็นต่อเข้าเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ครับ อันนี้ก็จะมีขั้วลบขั้วบวกเหมือนกัน ส่วนอันนี้ ก็จะเป็นอีกสองอีกพอร์ตหนึ่งก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบเหมือนกันครับ ไอตัวนี้จะนำไปใช้ไฟ อ่าสิบสองโวลต์นะครับ ตัวนี้ อ่าชุดไอตัว solar charger ตัวตัวนี้นะครับ เป็นขนาด สามสิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้อ่า มาดูหลักการทำงานนะครับ ผมก็เอาแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไปไว้ที่หลังคานะครับ อันนี้ผมก็ต่อเข้ากันแล้วครับ เวลา เวลาเปิดใช้งานครั้งแรกนะครับ ให้ เปิดที่ แบตเตอรี่นะครับ จากแบตเตอรี่เข้ามาที่ Control Charger ก่อนนะครับ เพื่อให้ไอตัว Control Charger หรือ Solar Charger เนี่ย ให้รู้ระบบว่าตอนนี้ อ่ากำลังชาร์จแบตเตอรี่ที่ระบบไหนอยู่ครับ อันนี้มันจะขึ้นที่ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ หลังจากนั้นครับ ค่อยมาเปิด ชุด โซล่าเซลล์นะครับ เพื่อที่จะเข้าชาร์จตัว solar charger นะครับ จากจากแผงแบตเตอรี่นะครับ เข้ามาตัวนี้ แล้วก็จะมาเข้าชุดตัวนี้ครับ อันนี้เบรกเกอร์ตัวนี้ครับ อันนี้ผมก็จะเขียนไว้อยู่ เวลาเปิดให้เปิดหนึ่ง สอง แต่ถ้าเวลาปิดก็ต้องปิดที่แผงโซลาร์เซลล์ก่อนครับ ปิดแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ ค่อยมาปิดตัวของไอ้ control control charger กับแบตเตอรี่นะครับ ครับ อันนี้ก็จะขึ้นนะครับ อ่า ส่วนไอ้ตัวไฟที่ผมต่อไอ้พ่วงไว้นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ซื้อหลอดไฟมาใส่ครับ อันนี้จะเป็นหลอดไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นชุดนอนนาได้เลยนะครับ เพราะว่า เรา จะไม่ใช้กับกล้องวงจรปิดอย่างเดียวนะครับ เราก็จะมาใช้พวกไฟระบบส่องสว่างด้วยนะครับ ครับ อ่า มาดูที่ ตัวไอ้ solar charger นะครับ ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี อีกสองพอร์ตนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้สามารถชาร์จพวกมือถือ อ่า มือมือถือนี่สามารถชาร์จได้ครับ ก็จะมีให้กันอยู่สองพอร์ต ครับ มาดูหัวใจหลักที่ของเราแล้วกัน ที่ว่าผมจะมาต่อเข้ากับไอตัว <coughs> กล้องวงจรปิดนะครับ ครับ ตัวนี้ครับเป็น เบรกเกอร์ครับ ผมจะเปิดเข้า Inverter นะครับ ครับ ตัวไอ Inverter ครับ ตัวนี้มันจะมีสวิตช์ไปเปิดตรงนี้อีกทีนะครับปึ๊บ อ่า <coughs> พอเปิดแล้วครับ มันก็จะขึ้นว่า ขึ้นว่า อ่า กระแสไฟ ที่ว่ามาจากแบตเตอรี่นี้เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ จ่ายออกมาเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อันนี้ขึ้น สองร้อย ยี่สิบเอ็ด โวลต์ครับ ครับ ไอตัว ตัวนี้นะครับ มันก็จะมี พอร์ต อ่า พอร์ต ยู เอส บี ให้สองพอร์ตเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์หรืออุปกรณ์พวกกล้องอะไรได้นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าอะไร ใช้กับ อ่า โคม ไอไฟ อ่า โคมไฟได้ อ่า คอมพิวเตอร์ อ่า โน้ตบุ๊ก อ่า ทีวี ครับ คอม พี ซี แล้วก็พวกกล้อง พวกพัดลม อ่า อันนี้ อันนี้เขาเขาบอกว่าใช้ด้วยกันได้ ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาต่อเข้ากับกล้อง อ่า วงจรปิดนะครับ ตัวนี้ผมก็ ใส่ซิม ใส่ memory card ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปลั๊กเสียบเลยนะครับ ครับ
启动四G 模式。
ระบบกล้องก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ ครับ คราวนี้ครับเราก็สามารถใช้
网络连接中。
ไฟพลังงานแสงอาทิตย์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เราไม่ต้องต่อเข้ากับไฟบ้าน อันนี้เราสามารถเอาติดไว้ที่ท้องไร่ท้องนาเราได้เลยครับไว้ที่
四G 网络连接成功。
กระท่อมหรือว่าจะเอาไว้ตรงไหนมุมไหนได้หมดนะครับ ครับ ทางนี้เวลาเราถ้าเกิดว่ากลางวันนี้เราไม่ได้ใช้กล้อง เราก็สามารถถอดปลั๊กออก อ่า เอาปลั๊กมาพ่วงใส่พัดลม อ่า เปิดพัดลมใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าไอตัววัตต์ของพัดลมเนี่ย มัน มันกินกระแสเยอะหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ากินกระแสเยอะ ก็ต้องดูที่ว่าแบตเตอรี่เราด้วยนะครับ ว่าแบตเตอรี่เราจุได้เท่าไหร่ อ่า อันนี้ก็สามารถเพิ่มอัพได้นะครับ อาจจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ แล้วก็เพิ่มแผงโซลาร์เซลล์ที่ว่ามันสามารถ อ่า ไอมีกำลังวัตต์ในการชาร์จได้เยอะขึ้นนะครับ อ่า ตัวนี้ครับ หลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ส่วนไอ้กล้องนี้ก็สามารถ control ผ่านแอปโทรศัพท์ได้ด้วยครับ ต่อให้เราไปอยู่ที่ไหน ส่วนไหนของโลกเราสามารถดูได้หมดครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็นซิมเน็ต สี่จี นะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นซิมเติมเงินนะครับ ผมก็จะเติมเดือนละร้อย ก็เน็ตนี้จะเล่นได้ สามสิบ วันนะครับ อ่า เพราะว่าเราใช้กับกล้องนี้ ก็ไม่ ไม่ ไม่กินเน็ตมากเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปรีวิวตอนติดตั้งที่โคกหนองนาอีกทีนะครับ ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าของอีกวันนะครับ วันนี้ผมก็มาที่โคกหนองนานะครับ วันนี้ก็จะมาติดตั้งไอชุดโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ใช้กับกล้องวงจรปิดนะครับ อันนี้ผมก็ติดเอประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมที่จะติดตั้งวันนี้ครับ พร้อมด้วยแผงโซลาร์เซลล์นะครับ สองแผงวันนี้ สองแผงอันนี้แผงละยี่สิบวัตต์นะครับ ผมทำการต่อเข้ากันแล้ว เดี๋ยววันนี้อันนี้จะไปไว้บนหลังคานะครับ ส่วนไอชุดแผง control นี้ผมจะเอาไว้บนไอตัวบ้านนะครับ ตอนแรกว่าจะไปเอาไว้ที่กระท่อมนานะครับ แต่ว่าเนื่องจากอ่ามีต้นไม้บังทิวทัศน์นะครับ เวลากล้องแพนส่องไปส่องมานี้จะเห็นไม่ทั่วสระนะครับ ส่วนกล้องวงจรปิดนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับคือตัวกล้อง อันนี้ผมก็ประกอบใส่ safe box กันน้ำเรียบร้อย แล้วผมจะเอาติดไว้ที่มุมสูงนะครับ อันนี้ก็เชื่อมต่อเข้าแอปโทรศัพท์เรียบร้อยครับ เหลือแต่ต่อเข้าระบบอย่างเดียว เดี๋ยวต่อเสร็จแล้วผมจะมาลองอ่าแพนกล้องซ้ายขวาให้ดูทิวทัศน์ว่า อ่าจะสามารถ จับ มุม ต่างๆของสระของตัวบ้านได้แค่ไหนครับ ใน ที่ใช้กล้องแค่ตัวเดียวนะครับอ่าตัวนี้ โอเค เดี๋ยวจะไปลองกันนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวกล้องนะครับ ไว้ที่มุมสูงของตัวบ้านเลยนะครับ ตรงนี้ผมจะยิง กระปุกเกียวหัวสว่านนะครับ ผมจะยิงใส่ ลึกไปเลยครับ ครับกล้องผมก็จะติดไว้มุมนี้นะครับ เป็นมุมสูงนะครับ ครับ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์ส่วนชุด control ไอแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ผมก็จะเอาไว้มุมสูงตรงนี้เหมือนกัน เพื่อที่จะ เอาไปต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ที่ใส่กับบนหลังคาครับ เดี๋ยวคันนี้ก็เหลือแค่เอาแผงไปวางครับ ครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ มา ทดลองระบบกล้องของเรานะครับ ครับ ก่อนอื่นนี้ผมก็จะไปเข้าที่แอปของ Easy นะครับ ซึ่งเป็นแอปของอ่าวงกล้องวงจรปิดนะครับ ครับ พอเปิดมาแล้วครับ ครับขยายจอก็คุณภาพกล้องก็จะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ ผมจะ แพนกล้องนะครับ ว่ามุมกว้างนี้กล้องจะได้ กว้างอยู่ประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็ สามารถเข้าไปถึงในตัวบ้านเลยครับ อ่า ประมาณนี้ถึงระเบียงบ้านได้เลย อ่า เดี๋ยวผมจะลอง ไปที่ สระน้ำนะครับ อ่า อันนี้ก็แพนได้สูงใช้ได้ครับ มุมมองเห็นครบครับ ตัวนี้ก็ ย่อขยายได้นะครับ สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ตัวนี้กลางคืนนี้ก็ มีอินฟราเรดนะครับ มืดๆนี้ก็สามารถมองเห็นได้นะครับ มาดูฟังก์ชันอ่าผมชอบตรงที่ว่า มีไมโครโฟนนะครับ สามารถพูดโต้ตอบได้อ่าเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูครับ อ่า จะกดปุ่มลำโพงแล้วก็จะพูดนะครับ ฮัลโหลทดสอบ ทดสอบ ทำอะไรอยู่น่ะ อ่าครับกล้องก็จะ สามารถพูดโต้ตอบได้นะครับตัวนี้ ก็เวลาอยู่บ้านอยู่อะไรก็กดตรง ลำโพงนะครับ แล้วก็พูด แล้วฝั่งที่อยู่ทางนานี้ก็สามารถพูดผ่านกล้องได้นะครับ เสียงก็จะไปเข้ากับโทรศัพท์ ครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนจอยสติ๊กครับอ่า เหมือนจอยเกม control ได้ครับตัวนี้ ครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ ครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ อ่า มีความสนใจอยากจะเอาไปประกอบทำเองบ้าง ผมว่า สามารถทำด้วยตัวเองได้นะครับ ตัวนี้ ก็ ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำเป็น ชุดกล้องวงจรปิด อาจจะเป็นทำเป็นประกอบเป็นชุดนอนนาก็ได้ครับ ตัวนี้ ใส่หลอดไฟที่ว่าวัตต์ต่ำๆนี้ก็สามารถอยู่ได้ทั้งคืนนะครับ สำหรับวันนี้ ก่อนจากกันนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใด มี ความสงสัยอะไรก็ เน้นไปที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันนะครับ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้อมพาชมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับผม